สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า Bitcoin และ Altcoin หลากหลายเหรียญนะกำลัง sideway ในแนวโน้มขาขึ้นหรือมีการปรับตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับหลายคนคงจะสงสัยว่าการปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้จะทำให้ราคา Bitcoin ขึ้นต่อได้ไหมวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ในภาพระยะสั้นเป็นแผนเทรดที่ค่อนข้างน่าสนใจทำไมราคา Bitcoin ถึงมีโอกาสจะไปต่อไปรับฟังพร้อมกันครับลุยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันที่ 23 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะเพื่อนครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะก่อนไปฟังคลิปของผมเนี่ยครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับใครที่เพิ่งได้มารับชมนะฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะเพื่อนๆก็จะเห็นนะว่าหลากหลายเหรียญนั้นกำลังทรงๆตัวนะครับก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาเขียวได้บ้างนะครับราคา Bitcoin ทรงๆตัวแถวๆประมาณ 66,000 ดอลลาร์นะครับราคา Bitcoin มีโอกาสจะไป 70,000 ดอลลาร์ไหมวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ระยะสั้นให้เพื่อนๆฟังกันนะครับเรามาดูในภาพกว้างๆกันก่อนแล้วกันนะครับซึ่งผมได้มีการอัปเดตบอกไปแล้วว่าภาพใหญ่เนี่ยผมมองเป็นการ sideway ใน channel ขาลงหรือกรอบของ bull flag bull flag คือ pattern ที่จะเตรียมที่จะขึ้นต่อในภาพใหญ่เนาะขึ้นต่อไปแบบนี้ครับพุ่งปูดปูดไปเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลา sideway ไปสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะผมมองว่ารอบนี้จะเป็นเพียงแค่การ rebound นะครับขึ้นมา test แถวแถวแนวต้านสำคัญหรือแถวแถวขอบบนของกรอบ flag ที่เขามักจะมา test บ่อยๆก็คือรอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 อันนี้อาจเป็นเพียงแค่รอบที่ 4 เท่านั้นนะครับแล้วก็จะเห็นว่าทำไมผมถึงมองว่าจะเป็นเพียงแค่การ rebound เท่านั้นนะครับเนื่องจากสาเหตุหนึ่งนะครับมาจากในฝั่งของ MACD เริ่มอ่อนตัวและใกล้เคียงที่จะ cross กันลงแล้วนะครับใน time frame 4 ชั่วโมง แต่ในภาพระยะสั้นนะครับเราจะเห็นว่าโครงสร้างระยะสั้นนะครับเขายังคงอะไรครับ sideway ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ยังไม่ได้หลุดกรอบอะไรครับ channel เลยนะครับที่เขาวิ่ง sideway ขึ้นมานะเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับนี่เป็นกรอบนะครับ trend line ที่ผมตีเอาไว้นะครับเขายังไม่ได้ปิดหลุดเลยนะครับฉะนั้นแล้วในภาพระยะสั้นโครงสร้าง Dow Theory เนี่ยนะครับยังคงเป็นโครงสร้างที่ยก high ยก low อยู่นะครับโดยที่ผมมองว่า supply zone ที่แข็งแรงที่จะผลักดันราคาลงมาเนี่ยมันยังไม่ถึงนะครับฉะนั้นผมก็เลยมองโอกาสอย่างน้อยๆเนี่ยราคา Bitcoin น่าจะไปถึง 67,000 ดอลลาร์ได้โดยประมาณนะครับที่มาที่ไปอย่างหนึ่งนะครับแถวๆประมาณ 67,000 ดอลลาร์นะครับจะเป็นสภาพคล่องนะครับที่เบาบางนะครับในภาพระยะสั้นอยู่ ส่วนสภาพคล่องที่ค่อนข้างน่าสนใจและดึงดูดนะครับที่เจ้าเนี่ยจะดึงราคาหรือผลักดันราคาขึ้นไป เพื่อล้างสภาพคล่องนักเทรดฟิวเจอร์นะครับแถวๆราวๆประมาณ 72,000 ตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆ 72,000เนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นแถวๆอะไรครับ supply zone เดิมที่ราคาได้มีการทิ้งดิ่งลงมานะครับก็จะเป็นแถวๆกรอบนี้เลยนะครับ72,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับมีโอกาสที่ราคานะครับจะ sideway ขึ้นมาถึงนะครับฉะนั้นแล้วเราทำอะไรครับกรอบ Channel sideway ขึ้นมาไว้ก่อนนะครับดูว่าเขาหลุด trend line ตอนไหน ซึ่งก่อนอื่นนะครับผมขอฝากแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากวางแผนเทรดไปกับผมนะครับไม่มั่นใจในแผนตัวเองนะครับอยากหาจุดเข้าเทรด spot หรือฟิวเจอร์หรือภาพรวมตลาด crypto เพื่อสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้ครับ support ผมตกเพียงแค่เดือนละ 300 บาทเท่านั้น ผมมีการอัปเดตข้อมูลไว้ในชุมชน ก็จะเป็นในฝั่งของ Discord นะครับสำหรับ member เอาไว้พูดคุยกันเนาะส่วนใครที่ไม่อยากเสียตังค์ครับใครที่เทรดอยู่แล้วเป็นประจำนะครับเพื่อนๆเพียงแค่สแกน QR Code Line ทักเข้ามาสอบถามกติกาในการเข้าห้อง Line ได้เลย แผนการเทรดจะเหมือนกับเพื่อนๆใน Member YouTube เลยนะครับ เพียงแค่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นห้องฟรี เพื่อนๆทุกคนสามารถเข้ามาสอบถามกติกากันได้ครับฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆกรณีตอนนี้นะครับผมจะยังเดี๋ยวผมไปอัปเดตสรุปแผนเทรดให้อีกทีหนึ่งนะครับ กรณีแรกนะครับที่เรามองกันก็คืออาจจะ rebound ขึ้นไปแถวๆประมาณเพียงแค่ 68,000แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้นะเพื่อที่จะปรับตัวลงต่อเนาะมาที่โซน QM ของเราที่เรารอกันนะครับแถวๆนี้เนาะนะครับ QM แถวๆนี้ นะครับหรือถ้าโซน QM เนี่ยนะครับรับไม่อยู่เนาะ QM เนี่ยรับไม่อยู่ถูกต้องไหมครับเพื่อนเขาอาจจะลงมาลึกถึงโซนอะไรครับทะลุลงมาเลยนะครับถึงโซน 57,000นะครับตาม on chain ที่เราเคยมีการอัปเดตกันไปในหลายๆคลิปนะครับฉะนั้นแล้วเราโฟกัสว่าการลงมานะครับรอบนี้ จะมีแท่งเทียนในการกลับตัวจุดไหนนะครับว่าจะเป็นจุดนี้หรือจะเป็นที่ 57,000 อันนี้เราไม่ได้รู้อนาคตเรารอโฟกัสพฤติกรรมอีกทีหนึ่ง นะครับส่วนแผนต่อไปครับเพื่อน โอกาสในการปรับตัวนั่นก็คือทะลุอะไรครับ 68,000 ขึ้นไปเลยก็คือปรับตัวขึ้นไปตาม channel เลยครับขึ้นไปเคลียร์สภาพคล่องแถวๆประมาณ 72,000 หรือแถวๆ high เดิมแถวๆนี้นะครับแถวๆนี้ ที่ราคาไม่ค่อยยอมผ่านเลยเพื่อนๆดูตั้งแต่สังเกตแถวๆนี้นะราคาไม่ค่อยผ่าน 72,000 ไปแบบเต็มๆแท่งสักเท่าไหร่ ฉะนั้นโอกาส2นะครับก็คือขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ค่อยมีการปรับตัวลงมาแบบนี้ นะครับโดยรวมแล้วนะครับผมจะมองเป็นการ rebound เพื่อที่จะย่อพักตัวอีกทีหนึ่งเอาไว้ก่อนอาจจะไม่ได้เพื่อลงต่อนะอาจจะเพื่อพักตัวแล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อก็ได้ นะครับเดี๋ยวเราค่อยโฟกัสพฤติกรรมในหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วเรามองเป็น2กรณีไว้ก่อนนะครับก็คือขึ้นมาราวๆประมาณ 67,000 68,000 หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือขึ้นไป 72,000 เลยฉะนั้นแล้วเข้าใจง่ายๆครับก็คือผมมองว่าราคา Bitcoin ในภาพระยะสั้นแถวๆนี้เนี่ยนะครับ ในห้วงปัจจุบันที่เรากำลังอยู่กันอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันเป็น trend line channel ขาขึ้นเนาะถูกต้องไหมเนี่ยครับผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้นะครับ trend line channel ขาขึ้นแบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วถ้ายังไม่ได้ปิดหลุด trend line ผมก็มองโอกาสนะครับตอนแรกเรารอ QM เนาะผมก็มองโอกาสในภาพระยะสั้นแถวๆนี้นะครับมีโอกาสและกันนะครับที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปต่อใครที่รอเทรดสั้นๆนะครับก็สามารถโฟกัสหน้าเทรดประมาณนี้ได้นะครับในภาพระยะสั้นนะเพื่อที่จะไป TP อย่างน้อยๆนะครับเราประมาณ 68,000 หรือกาวหน่อยนะครับก็คือ 72,000 เพื่อที่จะไปเคลียร์สภาพคล่องด้านบนที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนและก็ดึงดูดเจ้ามากๆนะครับที่จะผลักดันราคาขึ้นไปส่วนในภาพระยะสั้นนะครับที่ผมบอกไปประมาณ 68,000 ก็มาจากสภาพคล่องในภาพระยะสั้นเช่นเดียวกันนะครับที่มันค่อนข้างชัดเจนมากๆฉะนั้นแล้วครับหน้าเทรดฝั่งขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่เราก็จะเห็นได้ว่าในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเรากลับมายืนเหนือโมเมนตัมได้หมดเลยเห็นไหมครับเป็นการย่อเด้งอันนี้ย่อนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้มีของนะเพื่อนๆรอโฟกัสแถวๆช่วงนี้เนี่ยแหละนะครับผมมองว่าราคาในภาพระยะสั้น มีโอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างสูงนั่นเองครับมาดูในส่วนของการนับ wave กันบ้างนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเป็นการย่อพักตัวนะครับเป็นการลง2เพื่อได้ขึ้น3 4 5ซึ่งเห็นไหมครับว่าการไปจบขา5ในการนับ wave กรณีนี้เนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ 72,000 ซึ่งดันไปตรงกับสภาพคล่องนะครับใน time frame มันพอดีที่ผมเอาให้ดูไปเมื่อกี้นั่นแหละแสดงว่ามุมมองนี้ก็ค่อนข้างเป็นไปได้และค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเช่นเดียวกันครับ หรืออาจจะเป็นกรณีอะไรครับอาจจะปรับตัวขึ้นไปแถวๆ 72,000 เพื่อย่อพักตัวเท่านั้นนะครับไม่ได้เพื่อลงต่อแบบที่ผมได้อัปเดตไปนั่นก็คือไม่ได้เพื่อลงต่อมาลึกแบบเนี้ยถึง 57,000 อาจจะไม่ได้ลงมาลึกแบบนี้นะครับอาจจะย่อมาเพียงแค่แถวๆไหนเอ่ยแถวๆนี้นะครับ 63,000 หรือประมาณ 60,000 เพื่อที่จะไปต่อเลยก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วเราโฟกัสแค่สัญญาณในการกลับตัวเท่านั้นนะครับว่าเกิดขึ้นไหมแถวๆโซนที่เรารอนั่นเองนะครับอาจจะเป็นการเบรกขึ้นไปเลยก็ได้ราคาอาจจะไม่ได้ร่วงหนักก็ได้นะครับอาจจะเป็นกรณีไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วเราโฟกัสในภาพระยะสั้นไปก่อนเลยกันนะครับสรุปง่ายๆคือโฟกัสในภาพระยะสั้นไปก่อนแล้วเรารอหน้าเทรดในฝั่งของขา long หรือรอย่อแล้วก็ค่อยช้อนอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเมื่อเกิดแท่งเทียนในการกลับตัวนะครับผมยังมองว่าราคา Bitcoin น่าจะมีการปรับตัวได้อีกอยู่มาดูทองคำกันบ้างนะครับก็พักจากในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ crypto ดูทองคำแล้วเดี๋ยวผมไปสรุปในฝั่งของ Bitcoin ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของทองคำนี้นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวในอนาคตนี้นะครับผมจะมีการทำ community ในการเทรดทองคำอยู่เหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าในภาพระยะสั้นทองคำนะครับมีการหลุดในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยลงมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ทองคำแบบเป็นขาขึ้นค่อนข้างแข็งแรงไม่ยอมปิดหลุดเลยฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆในภาพระยะสั้นเองนะครับระมัดระวังในการปรับตัวลงต่อของทองคำได้อยู่ผมจะมองว่าแนวรับสำคัญของทองคำเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าจะมีแท่งเทียนนะครับที่รองรับราคาทองคำอยู่ราวประมาณ 2,217 โดยมานะครับระมัดระวังในการปรับตัวลงต่อของทองคำเพราะว่าในฝั่งของ MACD เพิ่งจะตัดกันลงเท่านั้นและก็ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัวของราคาทองคำเลยนะครับและก็ในภาพระยะสั้นของทองคำเองนะครับเป็นการปิดหลุด triangle ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่เทรดสั้นๆนะครับอาจจะมองเป็นการ rebound นะครับของทองคำนะครับ และปรับตัวลงต่อได้อยู่นะครับเพื่อนๆผมอาจจะมองเป็นภาพนี้ไว้ก่อนในกันนะเพราะว่าทองคำเนี่ยมีสัญญาณในการกลับตัวค้างมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วแหละนะครับฉะนั้นแล้วหน้าเทรดของทองคำในภาพระยะสั้นนะครับบางคนนะครับอาจจะรอในการเด้ง แล้วก็ย่อแล้วค่อยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าภาพใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่เนาะมาดูทิ้งท้ายกันที่น้ำมันอะไรกันนะครับก็จะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยก็ยังคง sideway บริเวณแนวโน้มขาขึ้นจาก trend line อยู่นะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อมาหาแถวๆบริเวณโซนของ trend line ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วกันนะครับกรอบราวๆประมาณ 79 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับแถวๆนี้อาจจะต้องรอดูพฤติกรรมในการปรับตัวก่อนนะครับในส่วนของรอบนี้เนาะนะครับน่าจะมีการย่อลงมาเพราะว่าแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยมีแรงขายค่อนข้างชัดเจนพอสมควรแล้วก็ในฝั่งของโมเมนตัมต่างๆนะครับก็เริ่มเป็น downtrend เหมือนกันนะครับส่วนในภาพระยะสั้นนะครับก็ยังมองว่ายังมีแรงขายอยู่นะครับสัญญาณในการกลับตัวก็ไม่ได้ชัดเจนผมว่ายังมีโอกาสที่ปรับตัวลงมาแถวๆประมาณ 78.5 นะครับโซนนี้เป็นโซนที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็รอโฟกัสพฤติกรรมแถวๆนี้นะครับสำหรับน้ำมันนั่นเองนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่า trend line นะครับในภาพระยะสั้นมันเป็น channel ขาลงชัดเจนเนาะนะครับวิ่ง sideway อยู่ channel ขาลงแบบนี้นะครับในภาพระยะสั้นนั่นเองสำหรับน้ำมันครับก่อนไปฟังแผนเทรดสรุปกันนะครับเพื่อนๆผมก็ฝากไว้ด้วยนะใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนตัวเองอยากวางแผนเทรดไปกับผมไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future หรือภาพรวม crypto ต่างๆผมมีการอัปเดตในนี้นะครับเพื่อนๆก็มีการพูดคุยกันไว้ในนี้เหมือนกัน เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code Line ทักเข้ามาสอบถามกติกากันได้นะครับสำหรับใครที่เทรดเป็นประจำห้องไลน์ก็เป็นห้องไลน์ฟรีนะครับไม่ได้เก็บตังค์เข้าเทรดเลยนะครับส่วนใครที่ไม่ได้เทรดเป็นประจำนะครับหรืออยาก support ผมนะครับให้กำลังใจผมได้นะครับตกเพียงแค่เดือนละ300 บาทเพื่อจะได้ข้อมูลแผนการเทรดต่างๆไปทั้งหมดเลยนะครับก็กดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยข้อมูลผมอัปเดตในชุมชนแล้วก็จะเป็นใน Discord นะครับเอาล่ะสรุปง่ายๆนะครับผมมองว่าราคา Bitcoin จะเป็นการย่อเพื่อที่จะไปต่อนะครับเป้าอย่างน้อยๆนั่นก็คือประมาณ 78,000 ดอลลาร์ 68,000 ดอลลาร์นะครับโทษที 68,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับถ้า 68,000 ดอลลาร์ไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวนะครับผมจะมองว่าเราสามารถ run trend และเลื่อนจุด TP ขึ้นไปได้นะครับค่อนข้างมี RR ที่ค่อนข้างน่าสนใจซึ่งอาจจะผลักดันราคาขึ้นไปสูงถึง 72,000 ดอลลาร์ได้ครับฉะนั้นแล้วนะครับโฟกัสแค่ว่าแท่งเทียนเกิดสัญญาณในการกลับตัวไหมนะครับแถวๆ 68,000 ถ้าเกิดนะครับจะเป็นการย่อตามลูกศรขาวลงมาหาจุด QM ที่เรารอกันถ้าไม่เกิดนะครับราคาก็จะเบรกโครงสร้างและก็ไปต่อนะครับตาม channel กรอบที่ผมตีเอาไว้แบบนี้ก็คือขึ้นไปถึง 72,000 ดอลลาร์โดยประมาณ target ในการ TP ของเรานะครับก็มีอยู่ 2 จุดนั่นก็คือ 68,000 แล้วก็ประมาณ 72,000 ดอลลาร์เพื่อที่จะย่อพักตัวหรืออาจจะย่อลงไปเลยนะครับแถวๆ 57,000 อันนี้ก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งในอนาคตนั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาสรุปสั้นๆในแผนการเทรดและก็แนวโน้มของ Bitcoin ในภาพระยะสั้นให้เพื่อนๆฟังกันเนาะหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันเลยเนาะดีใจที่ได้พบกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ